ทำใจละลา ว่าเดิมพัน เดินทางไกลอยู่ใต้แสงจันทร์คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกคืน
ก็เฉลยกันไปเลยนะคะว่าร็อกเกอร์ที่จะมาร่วมแคมป์ไฟดนตรีกับมาลีฮวนน่าคราวนี้มีอย่างน้อยสองคนแน่ๆก็คือพี่อีทวงฟลายนะคะกับพี่เหน่ง Why Not Seven นะคะแล้วก็ไม่ได้แจมแบบธรรมดาทั่วไปเพราะว่าได้เห็นลีลาของทั้งคู่ในเพลงดังแสงจันทร์ค่ะประกบคู่อาจารย์ไข่มาลีฮวนน่ากันไปเลยนะคะทั้งสายร็อกทั้งสายเชื่อเพื่อชีวิตแบบนี้นานๆจะได้เห็นค่ะถือว่าเป็นกำไรของคนฟังก็ว่าได้นะคะอย่างพี่เหน่งเล่าว่าเคยร้องเพลงแสงจันทร์นอกรอบมาบ้างเพิ่งมีเวทีนี้แหละที่ได้แสดงสดกับเจ้าของเพลงนะคะที่โคจรมาเจอกันได้เพราะว่ายอมรับนับถือกันจากการที่อยู่วงการกันมานานซึ่งถ้านับอัลบั้มแรกของ Why Not Seven ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นผลงานที่มาพร้อมกับบุปผาชนอัลบั้มแรกของวงมาลีฮวนน่าเหมือนกันส่วนพี่อีทวงฟลายเป็นคนใต้เหมือนกันค่ะแต่ได้ร่วมงานแคมป์ไฟดนตรีด้วยกันครั้งแรกเลยก็เสริมรับพอดีกับการกลับมาทำงานใหม่ของพี่อีทที่ก่อนหน้านี้เปิดตัวทัวร์กับศิลปินร็อก เก้าสิบ ถึง สองพัน ในชื่อ Rock Butter ค่ะ
การโชว์ในวันนั้นก็น่าจะเป็นอารมณ์ของเอ่อการรวมระหว่างเอ่อเพลงเพื่อชีวิตที่เป็นแฟนเพลงของอาจารย์ไข่ มากันเยอะแยะอยู่แล้วล่ะแล้วพวกเราก็เป็นสายหนึ่งที่ เป็นสายร็อกแต่จริงๆแล้วร็อกกับเพื่อชีวิตมันก็คือพี่น้องกันมันเกิดมาในในแขนงเดียวกันแต่มันแยกออกไปอ่ะคือท้องเดียวกันนั่นแหละมันแยกออกไปแค่ว่าดนตรีร็อกมันอาจจะหนักหน่วงขึ้นแต่ดนตรีมีความเป็นปรัชญาซ่อนอยู่ในเนื้อหาของเพลงเหมือนกันกับเพลงเพื่อชีวิตแต่เพื่อชีวิตจะชัดเจนในเรื่องของภาษามากกว่าครับผม
ค่ะค่ะเพลงที่เราจะได้ยินพี่อีทร้องแน่แน่แน่นอนพอจะบอกได้หรือยังคะหรือว่า
อ่าเพลงที่ได้ยินนานๆเราได้เจอกันสักทีสักครั้งหนึ่งนะครับก็แน่นอนที่สุดเพลงฮิตประจำตัวของพวกเรามีไปให้ทุกคนฟังอยู่แล้วได้ร่วมสนุกกันอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นใบไม้ชาวนางูเห่าบัวช้ำน้ำขุ่นและอีกหลายๆเพลงครับ
ค่ะค่ะ
มาลีฮวนน่ากับ One Not Seven เนี่ยออกอัลบั้มปีเดียวกันเลยครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ ปีหน้าครบ สามสิบ ปีแล้วเขินจัง <laughs> ค่อนข้าง เป็นยุคที่สีสันดนตรี ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ มีทุกแนวเลย สมัยนั้นมีทุกแนวเลย ก็ต่างคนก็ต่างมีแนวทางของแต่ละคน Why Not Seven ก็อยู่ในยุคนั้นด้วยพอดี
ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้ง ตอบมาฉันจะไปด้วยความตั้งใจไม่แค่ในใจจะคิดยังไงจะมีอะไรกับเขาหรื
โจทย์การทำงานในแบบมาลีฮวนน่าก็คือการหาความแปลกใหม่ให้กับงานมหกรรมคอนเสิร์ตนะคะธีมหลักแน่นอนคุณผู้ชมเป็นแคมป์ไฟแต่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศให้นักร้องหญิงมาแจมบ้างเนี่ยนะคะได้ยินเสียงพี่ตั๊กลีลาค่ะกับวงนกแลด้วยซึ่งในรอบเปิดตัวมีตัวแทนมาร่วมสองคนคือพี่น้อยศิริลักษณ์กับพี่ตุ๊ตู่สรัญญานะคะเป็นสมาชิกรุ่นบุกเบิกมาจับไมค์คู่กันในเพลงคอนเสิร์ตคนจนพร้อมกับชุดประจำวงนี่ต้องสวมผ้าพื้นเมืองประยุกต์นะคะเพราะว่าสีสันเสื้อผ้าเป็นภาพลักษณ์ภาพจำมาตลอดแล้วก็เข้ากับกิจกรรมด้วยที่จะมีเสื้อผ้าแนววินเทจค่ะผ้าทอใยธรรมชาติจากกัญชงแล้วก็เวิร์กช็อปงานศิลปะของครอบครัวนะคะก็คิดว่าในแคมป์น่าจะมีกิจกรรมหลากหลายเพราะอยากให้เกิดพื้นที่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยค่ะ
เกิดวันข้างหน้าเรามีนวัตกรรม ในประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งกายเอาใยกัญชงมาเอาเม่าห้อมมาผสมผสาน พัฒนาโดยภาครัฐหรือภาคประชาชนมันจะเป็นสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของประเทศไทยได้อย่างดีในขณะเดียวกันในภาคกลางวันปีนี้เราจะมีคณะสัตวศาสตร์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตเพชรบุรีนะครับมาให้ความรู้กับเด็กมาสนุกสนานกันเด็กๆมีบ้านบอลเล่นมีอะไรต่างๆเล่นมีม้าหมุนมีชิงช้านะครับมีปั้นปูนสดของอาจารย์สำราญเอมโอดปั้นปูนสดมีที่เดียวคือที่เพชรบุรี
คนก็จะฮิตฟังเพลงในในยุค แปดสิบ เก้าสิบ กันเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นนกแลเราก็เป็นส่วนหนึ่งในยุคนั้นว่าหวังว่าทุกคนก็คงจะเคยได้ยินในเพลงเรา
ค่ะ
เออ
ก็เลยก็เลยมีคอนเสิร์ตเยอะขึ้นนะคะ
ค่ะใกล้จะสี่สิบปีแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
เออ
นานเหมือนกัน
พี่แบบรู้สึกแบบนึกถึงบรรยากาศมาสมัยก่อนว่าเด็กๆฉันก็ต้องแต่งตัวแบบเนี้ยโตมาฉันก็แต่งตัวแบบเนี้ยเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นนกแลจริง
ใช่ค่ะมันเหมือนเป็น เป็นเอกลักษณ์ของเราไปแล้วเนี่ย ถึงแม้เราจะเป็นคนในเมือง แต่ว่าเอกลักษณ์ของทางเหนือก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกชนชาติพันธุ์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขามี มีหลาย อย่างม้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เย้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาชุดมาเพื่อที่จะนำเสนอว่าเรามาจากทางเหนือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเอกลักษณ์ของเราด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนตอนเราเด็กๆ
เป็นเอกลักษณ์ใช่
เราใส่ชุดแบบนี้ พอโตขึ้นมาบางทีเนี่ยหน้าหน้าอาจจะจำไม่ได้ แต่พอใส่ชุดขึ้นมาแล้วทุกคนก็จะ เอ๊ะ คุ้นๆ หรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเราด้วยส่วนหนึ่ง
ก็จะนึกถึง ใช่เมื่อก่อนชุดขายดีนะ <chuckles> ก่อนตอน ตอนนกแลออกเทป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชุดชาวเขาขายดีมาก
ถนนสายดนตรีของมาลีฮวนน่าเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนของกลุ่มนักเรียนศิลปะนะคะทำงานเพลงเพื่อชีวิตในยุคที่ดนตรี alternative ในประเทศไทยเป็นของใหม่และเฟื่องฟู และยังทำกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ มีแฟนเพลงเหนียวแน่นนะคะ จากเพลงที่ขับเคลื่อนนะความคิดนะต่อสังคมธรรมชาติสิ่งแวดล้อม โดยเริ่มต้นจัดแคมป์ไฟดนตรีเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชม และเคยประกาศยุติแคมป์ไฟมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เพราะการจัดการมหกรรมคอนเสิร์ต หกโมงเย็นถึง หกโมงเช้า ต้องการแรงสนับสนุนมากในการขับเคลื่อน กระทั่งเปลี่ยนใจมาเดินหน้าต่อจนถึงปีนี้ที่จะมีงานปลายปีในวันที่ สอง ธันวาคมนี้แล้วล่ะค่ะ